สวัสดีทุกคนค่ะ วันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 เป็นวันที่ดาวเกต จะย้ายจากราศีพฤษภมาที่ราศีเมษนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีมิถุน เดี๋ยวมาดูว่าย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมิถุนนะคะ วันที่ 9 พฤศจิกายน 2018 ดาวเกตจะย้ายจากราศีพฤษภมาอยู่ที่ราศีเมษ อยู่ที่ราศีเมษเนี่ยจนถึงที่ 5 มกราคม 2569 นะคะ แล้วก็มาอยู่ในเรือนของราภะ ซึ่งราภะเนี่ยมันเกี่ยวเรื่องลาภผล แล้วลาภผลของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไปเนาะ บางคนการเสี่ยงโชคก็ได้ ของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะคะ ลูกค้าก็ได้เนาะ แล้วก็เป็นเรื่องของ จิปาถะ เรื่องเงินก็ได้เหมือนกัน ทีเนี้ยมีดาวเกตมีอยู่ที่เรือนราภะเนี่ย บอกเลยว่าอาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในเรื่องลาภผล เกิดขึ้นแบบไหน ถ้าเรามองในมุมดี คุณก็จะได้สิ่งดีๆ จะเป็นเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ เรื่องลูกค้าก็ได้ เรื่องเงินก็ได้ เรื่องโชคลาภก็ได้ แต่ถ้ามองในมุมลบหน่อยอะ มุมลบมันก็เป็นเรื่องของว่า มันอาจจะมีพวกปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ได้ ทำให้ลาภผลที่คุณต้องการเนี่ย มันผิดคาด ไม่ได้ตามที่คิด หรือได้อาจจะได้ไม่ตาม ที่คุณต้องการก็ได้ เหมือนมองได้หลายมุม ถึงบอกว่าดาวเกตก็เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดมันเกิดได้ทั้งมุมดีกับมุมไม่ดีเหมือนกันนะคะ หรือบางคนเนี่ยลาภผลนะบางทีไม่ได้เกิด อาจจะเป็นเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังก็ได้นะคะ รวมถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอง หรือ สิ่งลี้ลับต่างๆ หรือการฝันไปที่ต่างๆเนี่ย ให้โชคลาภกับคุณก็ได้เหมือนกันแต่ทีนี้ก็ต้องดูว่าบริบทของแต่ละคนมันแตกต่างกันไปเนาะ ก็ต้องบอกงี้ แล้วเราก็มองอีกว่า บางคนมันอาจจะเป็นเรื่องอะไรอะ พวกของเก่าๆ ก็อาจจะเป็นลาภคุณเอง แต่ที่ของเก่าๆของแต่ละคนเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปเนาะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็มองอีกว่า ที่บอกบางคนเนี่ยก็อาจจะมีความเครียดวิตกกังวล หงุดหงิดเกี่ยวเรื่องลาภผลก็ได้ แต่ทีนี้หงุดหงิดแบบไหนเนี่ย ให้ดูที่สถานการณ์ตรงนั้น หรือหงุดหงิดลักษณะว่า โอ๊ย บางคนเนาะ ซื้อแล้ว คนที่เสี่ยงโชคอะไรเงี้ย ซื้อลอตเตอรี่แล้ว อ้าว ดันไปซื้อ ก็เรียกว่านะ ผิดไปตัวหนึ่ง หรือไม่ได้กลับอะไรต่างๆเนี่ย ของแต่ละคนนะคะ ก็ต้องรู้ว่าลาภผลที่คุณหวังกันนะคืออะไรตรงนั้นเนาะ แต่ทีนี้มีดาวเกตเข้ามาตรงเนี้ย มันก็เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดน่ะ สามารถเกิดได้ทั้งในมุมดีกับมุมไม่ดีนะ บอกไว้นิดนึง ทีนี้ก็มองอย่างนี้ว่าบางทีอ่ะ ถ้า มันเป็นเรื่องของให้ระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟ ทีนี้ฟืนไฟเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งลาภผลเนี่ย ก็มองว่าเราก็ไม่รู้ว่าลาภผลของเราที่ต้องการน่ะคืออะไร บางทีอ่ะ มันก็ต้องมองอีก สมมุติว่า คุณจะมีการซื้อ ซื้อ มือถือใหม่หรืออะไรคุณก็ดูเรื่องของมือถือว่าเป็นยังไงบ้างหน้าจอหรือการชาร์จสายชาร์จโทรศัพท์นี้ก็ได้ค่ะต้องก็ดูดีๆนะหรือบางคนดูเรื่องของการซื้อบ้าน การเดินสายไฟบ้านเนี่ยเขาเดินไปยังไงบ้าง เนี่ยคือมันต้องไปใช้ตรงจุดนั้นว่าลาภผลคุณคืออะไรลองไปปรับเปลี่ยนกันแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่า และอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าดาวเกตเนี่ยเพราะพูดง่ายว่าดาวเกตเป็นดาวที่เราต้องมีเรื่องของบุญกุศลเข้าไปเกี่ยวข้องตรงนั้นด้วยนะ เนี่ย ก็ จะสำเร็จกันไม่สำเร็จกันก็อยู่ที่บุญกุศลแต่ละคนด้วยว่าทำมามากน้อยเพียงใดในการที่คุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นคุณมีบุญสัมพันธ์กับท่านหรือเปล่านะคะรวมถึงในเรื่องของถ้ามันไม่ใช่เรื่องฟืนไฟมันเป็นเรื่องของอารมณ์เราเนี่ย อารมณ์โมโหหรืออะไรต่างๆเนี่ย คือบางทีเรา ก็เรียกว่าเราเองจะต้องการหาเรื่องของลาภผลเนี่ยบางทีมันต้องใช้ เวลาไหมสำหรับบางคนน่ะสมมุติว่าถ้าคุณเป็นคนเป็นนักขายเป็นเซลล์เงี้ยบางทีเราอาจต้องขายมากกว่าคนอื่นไหมพูดเยอะกว่าคนอื่นไหมต้องใช้เวลาในการขายไหมเพราะบางคนเนี่ยเขาขายเขาพูดไม่กี่ครั้งไม่พูดง่ายพูดไม่เท่าไหร่อ่ะ ลูกค้าตัดสินใจซื้อละ เห็นไหมคะแต่บางคนพูดไม่รู้จะพูดยังไงเป็นชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ได้มีลูกค้าอย่างนี้ก็มีนะคะลองไปดูนะของแต่ละคนให้ไปปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ดูนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรนะแต่ถ้าพูดยังไงว่าถ้ามี รับผลของแต่ละคนมันแตกต่างกันไปแต่หลักๆแล้วคิดว่าคุณควรอาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละที่คุณเคารพถือนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็คลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีความสุขนะคะขอบคุณค่ะ